หมู่บ้านเงียบสงบกลางหุบเขา มีวัดแห่งหนึ่งเป็นที่พำนักของหลวงปู่สุภาพ พระเกจิคณาจารย์ผู้เคร่งครัด และเปี่ยมเมตตา ท่านเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้าน คอยสอนธรรมะทั้งแก่ญาติโยมและพระเณรภายในวัด ในวัดนั้นมีเณรน้อยชื่อเณรนก ซึ่งหลวงปู่เก็บมาเลี้ยงตั้งแต่ยังเยาว์ เณรนกจึงผูกพันและซาบซึ้งในพระคุณหลวงปู่ยิ่งนัก คอยดูแลท่านไม่ห่างเสมือนเป็นลูกแท้ๆ วันหนึ่งหลวงปู่สุภาพเอ่ยกับเณรว่าอีกไม่นานฉันจักมรณภาพ หากเผาแล้วสังขารฉันไม่ไหม้ ให้เณรใช้น้ำพระพุทธมนต์ที่เณรตั้งใจสวดและนำขันธ์ห้ามาบูชาให้ครบตามแบบ ฉันจึงจะเผาไม่ได้ จงจำไว้นะเณร และวันนั้นก็มาถึงงานฌาปนกิจถูกจัดขึ้นท่ามกลางความอาลัยของชาวบ้านนับร้อย แต่เมื่อจุดไฟเผาสังขาร กลับไม่มีเปลวไฟใดเผาไม่หลวงปู่ได้เลย เณรนกน้ำตาคลอ แต่ยังมั่นในคำสอนท่าน รีบนำน้ำพระพุทธมนต์ที่ตนสวดเอง และขันธ์ห้าขึ้นบูชา ท่ามกลางความสงสัยของผู้คน แล้วปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นอีกครั้ง เปลวไฟกลับลุกโชติช่วง เผาสังขารหลวงปู่จนเหลือเพียงเถ้ากระดูก ชาวบ้านต่างร่ำไห้และกราบลงด้วยศรัทธา พร้อมใจน้อมระลึกถึงหลวงปู่สุภาพผู้เป็นที่รักยิ่ง และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เณรนกก็สืบต่อปณิธานของหลวงปู่ด้วยหัวใจมั่นคงไม่เสื่อมคลาย